Facebook YouTube 24 รายการใหม่
ครับวันนี้นะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ในช anel ของ ลาบหมูสตูดิโอนะครับ ทุกๆท่านนะครับ สวัสดียามค่ำคืนนะครับ พบกับผมต่อนักดนตรีตาบอดอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมา จะเรียกว่าอะไรเล่านิทานให้ฟังก็ได้นะครับ เป็น คล้ายๆกับนิทานปรัมปรานะ นิทานของคนสมัยก่อนนะครับ ก็ฟังเพลงฟังอะไรกันมามากแล้วก็ฟังนิทานกันบ้างนะครับ วันนี้นิทานที่ผมจะเล่าเนี่ย นะครับ มันเกี่ยวกับ ความเป็นไปเป็นมาของ สุราหรือว่าเรารู้จักกันในนามของเหล้านั่นแหละนะครับ ว่าความเป็นไปเป็นมาเป็นยังไงนะครับ เรามาฟังกันนะครับ คือย้อนกลับไปเมื่อ เป็นหมื่นๆกับหมื่นกันมาแล้วนะครับ หลายปีดีดังมานับไม่ถ้วนหรอกนะครับ มี สัตว์ป่านะครับ มากมายนะครับ มีสัตว์ป่ามี เสือมี อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีเสือมีชะนีมี ลิงมีอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับ สัตว์ป่าเนาะนะครับ มันก็ดำรงชีวิตไปตามหลักของเขานะครับ ดำรงชีวิตไปตามหลัก เช้าก็หากิน ตอนเย็นมืดค่ำก็ เข้านอน สัตว์บางประเภทก็หากินกลางคืน บางประเภทก็หากินกลางวันก็แล้วแต่นะครับ อยู่มาวันหนึ่งก็มีนายพรานนะครับ นายพรานคนนี้นะครับแกชอบล่าสัตว์นะครับ เอา ถ้าไม่ใช่ล่าสัตว์นายพรานจะให้ไปทำอะไรล่ะเนาะ ผมนี่ก็แปลก ไม่ใช่นายพรานถ้ามาล่าสัตว์ก็ไม่ถ้าไม่เรียกว่านายพรานก็จะเรียกว่านายพลก็ไม่ใช่ นะครับ มีนายพราน เข้ามาล่าสัตว์เป็นประจำนะครับ แล้วก็ เผอิญว่า พวกลิงพวกนก อะไรเงี้ยนะครับ ที่หากินน่ะ ทยอยคาบเอาผลไม้นะครับ ทยอยคาบเอาผลไม้มา เอามาไว้ในโพรงนะครับในโพรงต้นไม้นะครับ ซึ่งในโพรงต้นไม้เนี่ย มันจะมีน้ำฝนนะครับ ค้างอยู่ในนั้นเยอะแยะเลยนะครับน้ำฝนเต็มเลยแหละนะครับ ส่วนที่มันหล่นลงมาก็ พวกเสือพวกอะไรอะไรก็กินลิงก็กินไปนะครับ ส่วนที่มันอยู่ในโพรงไม้ก็มี นะครับ เอาไปเอามานะครับผลไม้ที่พวกสัตว์ป่ามันหามายัดใส่เข้าไปในโพรงไม้เนี่ย ปรากฏว่ามันกลายเป็น มันเข้าไปหมักดองนะครับ ผสมกันหลายๆชนิดเข้านะครับ มันก็ได้ตกผลึกมาเป็นน้ำ สีใสๆนะครับ มีกลิ่น หอมแบบ น่าคลื่นไส้นะครับ พวก สัตว์ป่า พวกเสือพวกลิงพวกหมาป่าอะไรพวกนี้นะครับที่มันอยู่ ก็นึกว่าน้ำนะครับ ก็พากันดื่มกินไอ้เจ้านั่นแหละนะครับในโพรงไม้นั่นแหละที่มันเป็นน้ำฝนเนี่ยที่มีผลไม้อยู่ในนั้นแหละนะครับหมักดองกันเป็นเวลานาน นะครับ พอกินเข้าไปแล้วเป็นไงกินเข้าไปแล้วก็มีอาการมึนเมาครับมีอาการ คึกคักนะครับเป็นพิเศษนะครับ มี อาการร้อนวูบวาบนะครับ ฮึกเหิมนะครับ ต่างพากันกระโดดกระเต้นนะครับร้องรำทำเพลงกันอย่างสนุกสนานนะครับ ทีนี้นายพรานกล่าวถึงนายพรานก็คือนายพรานก็มา ล่าสัตว์อยู่เป็นประจำก็พอดีมาเจอเข้าในวันหนึ่งนะครับ เอ๊ะอะไร ทำไม ในโพรงไม้นั่นมันมีน้ำอะไรเนาะ ได้กลิ่นน้ำออก หอมหอม มึนๆยังไงไม่รู้ นายพรานก็เลย สงสัยนะครับ ก็เลยเข้าไปดูในโพรงเป็นน้ำใสๆนะครับ ก็เลยลองเอามือนะครับวักน้ำกินไปหลายอึกนะครับ พอนายพรานกินเข้าไป ก็มีอาการแบบเหมือนกับสัตว์เลยนะครับเหมือนกับสัตว์ที่กินเข้าไปก่อนหน้านั้นนะครับก็คือมีอาการร้อนวูบวาบนะครับ ฮึกเหิมคึกคักนะครับ สนุกสนานนะครับ นะครับ เดินไปไม่กี่ก้าวก็ล้มแผะนะครับ ร่วงลงมาจาก ต้นไม้นั่นเองนะครับ ร่วงลงมาจากต้นไม้หลับ นะครับหลับไป กว่าจะฟื้นคืนสติขึ้นมาอีกทีก็กินเวลาไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ ก็คิดใช้เวลาไตร่ตรองคิดตั้งนานก็คิดไม่ออกว่ามันคือน้ำอะไรนะ กินไปกินมาเกิดติดใจขึ้นมาละสิเอาละสิทีนี้นะครับ กินไปกินมาเกิดติดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็วากน้ำกินทุกเช้านั่นแหละนะก็น้ำที่สัตว์มัน เอาผลไม้หลายๆชนิดมันมายัดเข้าไปในนั่นแหละแล้วมันมีน้ำขังอยู่พอดีนะครับ ทีนี้ไอ้เจ้าผลไม้พวกนี้มันก็ตกผลึกเป็นน้ำ เครื่องดอง นะครับ <coughs> ทีนี้ นายพรานก็เลย เอากระบอกไม้เนี่ยมากรอกใส่นะครับ นึกขึ้นมาได้ว่าที่อาสมใกล้ๆนะครับมีฤาษีนะครับมีฤาษีกำลังนั่งปฏิบัติธรรม นั่งบำเพ็ญตนอยู่ในนั้นนะครับ ว่าแล้วนายพรานก็รีบ เอาน้ำ ที่ใส่กระบอกได้เนี่ยเอาไปให้ฤาษีนะครับถึงอาสมเลยแล้วก็บอกว่านี่ท่านฤาษี เราไม่รู้ว่า น้ำอะไรท่านเคยกินหรือเปล่า ฤาษีเห็นน้ำเนี่ยโอ้ก็บอก รสชาติมันดีนะ สีมัน ออกใสๆกลิ่นมันหอมพิกล
YouTube 25 รายการใหม่
ท่านลองกินดูสินายพรานก็บอกอย่างนั้น ว่าแล้วฤาษีก็รีบ กระดกเข้าปาก ดื่มอักอักอักเลยนะครับเพราะว่าหิวน้ำด้วยนะตอนนั้น ปรากฏว่าฤาษีกินเข้าไปก็เหมือนกันนะครับ เกิด มีอารมณ์คึกคักขึ้นมาอีกคนแล้วนะครับ สนุกสนานตื่นเต้น ร้องรำทำเพลงเพ้อเจ้อไปตามเรื่องตามราวนะครับ ก็เลย อย่างนั้นนะครับ ไอ้ที่ว่าจะบำเพ็ญเพียร ไม่ต้องละทีนี้นะครับพอได้ดื่มเข้าไป ไอ้น้ำแบบนี้เข้าไปก็ เหมือนกันเลยนะครับก็ เอนตัวลงหลับไปนะครับ เต้นรำไปมาก็เหนื่อยอ่อนก็เลยหลับไป นะครับ ข่าวไอ้เรื่องน้ำ รสชาติแปลกๆเลยที่มันกลายเป็น สีแดงๆเนี่ย นะครับ ก็ดังไปทั่วนะครับมีทั้ง ผู้คนในละแวกนั้นก็ให้ความสนใจนะครับ ข่าวนี้มันทราบถึงพระราชานะครับพระราชาที่ครองเมืองอยู่ก็ เรียกนายพรานเข้าเฝ้านะครับแล้วก็ ตรัสถามว่าที่เขาว่าที่เขาเล่าลือกันมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะครับนายพรานก็ทูลไปตามที่ ตัวได้ไปประสบเจอมานะครับ พระราชาก็มีรับสั่งให้ นายพรานนะครับ นำไอ้น้ำอย่างว่าเลยละไปถวายนะครับ ปรากฏว่า พอพระราชาได้กิน ได้เสวยนะครับ ก็ เหมือนกันนะครับ ร้องรำทำเพลงนะครับ กิจการบ้านเมืองอะไรไม่สนใจนะครับ คือติดอย่างงอมงำว่างั้นนะครับ นั่นแหละครับ นายพรานก็เลยไอคนที่มันเจอ น้ำในโพรงเป็นคนแรกนะ ไม่เกี่ยวกับสัตว์นะเนาะ ก็เลยบอก เรา จะเรียกน้ำนี้ว่ายังไงเนาะ ไอ้น้ำเครื่องดองอะนะ ถ้าเราเรียกว่าน้ำเฉยๆมันก็จะซ้ำกับชื่อน้ำเปล่าน้ำอะไรแบบนี้นะ ก็เลย ตั้งชื่อให้กับน้ำไอ้พันอย่างว่านี้ มีชื่อว่า สุระนะครับ ต่อมานะครับ จนมาถึงยุคปัจจุบันนะครับ เครื่อง ดองของเมาก็ได้พัฒนามาเป็น เครื่องดื่มนิยมนะครับ แล้วก็มีหลากหลายยี่ห้อนะครับมากขึ้นมีเป็นหมื่นเป็นแสนนะมีเป็นพันเป็นหมื่นก็ว่าได้นะครับ จากนั้น พวกชาวบ้านนะครับ หรือคนในสมัยนั้น คนในถิ่นนั้นก็เรียกขานกันในนาม จากสุระก็เรียกมาเป็นสุรานะครับสุรา หรือเรียกง่ายๆภาษาชาวบ้านก็คือเหล้านั่นแหละนะครับ เพราะว่าการฆ่ากัน การยิงการฆ่าการตีกันก็เกิดส่วนหนึ่งก็มาจาก ไอ้น้ำเหล้านี่แหละนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ กินดีมันก็เป็นประโยชน์กินไม่ดีมันก็ มีโทษนะครับ นะ นี่คือความเป็นไปเป็นมาของนิทาน ของความเป็นมาของ เหล้านะครับ เกิดมาจากตรงนี้นี่เองนะครับโอเคนะครับ
วัดไลฟ์เททนุสประชุม เครื่องมือ หยุด
หากคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลาบหมูสตูดิโอไว้ด้วยนะครับหลากหลายสาระนะครับ สำหรับนิทานเรื่องนี้ผมไปหามาจากได้ยินมาจากหนังสือนะครับ เป็นบทความเป็นนิทานปรัมปรานะครับ ซึ่งบางเขาเรียกอะไร บางเว็บไซต์ที่เราไปค้นมันอาจจะไม่มีตัวละครชื่อแบบนี้ก็ได้นะครับ มันอาจจะผิดเพี้ยนกันได้นะครับนะ แต่ยังไงมันก็ผลสุดท้ายก็มันก็เป็นเรื่องเดียวกันนะครับ โอเคนะครับ สำหรับนิทานเรื่องนี้ก็จบลงนะครับ ก็หวังว่าคงจะได้รับความสนุกสนานเพลิดเพลินกันบ้างนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการทำคลิปไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ